ก่อน
พี่บอยสาย2ครับผม มาเพิ่ม awning นะครับ ขนาด 2 เมตรคูณ 2.5 นะครับ เอาไว้นั่งเล่น เพราะว่าพี่บอยไปเจออะไรมานะครับ ก่อนหน้านี้
เจอฝน
เจอฝนที่แก่งกระจาน
ใช่ใช่ไม่เอาไม่อยู่
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
เนี่ยล่าสุดเนี่ยพี่หยุดยาว
หน้าร้อนฝนตกเนี่ยนะ
ใช่ใช่ให้ผมไม่ได้ให้ดูได้ดูภาพเลย
แต่คือเราเข้าใจกันว่าเวลาเราเที่ยวป่าเนี่ย มันมี3ฤดูใน1วันอยู่แล้วล่ะ
ใช่ใช่
พี่ไปใช้ tarp มา
เช้าร้อนอ่ะเอาไงเช้าร้อน เช้าร้อนกลางวันเช้าร้อนกลางวันร้อน บ่ายๆฝนตก
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วคราวนี้มันไอ้นี่มันเอาไม่อยู่
อ่าฮะ tarp เอาไม่อยู่
ไอ้ทาร์ปเซี่ยงไฮ้
อ่าฮะมันตืดตืดตืดไปตืดตืดไปตืดตืดไป
ตื้อตื้อตื้อ ไม่ใช่เขาของเขาได้ระดับของเขาอยู่แล้ว
อ่าฮะ
คือไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีเขาได้ระดับของเขาประมาณหนึ่ง
แต่ด้วยแรงลมและแรงน้ำฝนนะตอนนั้นพายุฤดูร้อนอ่าฮะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ เพราะว่าที่ผมไปที่แต่ละที่อ่ะมันส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกน้ำค้างหมอกหรืออะไรเงี้ยมันก็เอาอยู่แต่รอบนี้ฝนตกนาน
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
มันก็เลย มีอาการซึมเขาเรียกเซนไอเกิดอะไร condense เหรอที่ว่ามีอันนี้ก็พอนี้ผมมาดูสังเกตที่เต็นท์คือไม่มีอาการอะไรเลยที่เต็นท์อ่ะ
ครับ
น้ำเนื้อไม่มีซึมก็เลยคิดว่าจบทีเดียวดีกว่า
เพราะว่าอันนี้เป็นผ้าชนิดเดียวกับเต็นท์เลยครับผ้าชนิดเดียวกับเต็นท์
ใช่ใช่ใช่เพราะเขาเคลือบมาอันนี้ว่าไอ้ตรงนั้นไม่ใช่ของเขาไม่ดีครับของเขาดีในระดับของเขา
ใช่ครับ อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้เหมือนมาแบบลุยสมบุกสมบันขนาดนี้
โปรโมชั่นนะครับสำหรับเดือนนี้นะครับ awning นะครับ เราจัดแถม Everest Extra Pocket ให้ด้วยนะครับ นะครับ
หน้า
สามารถขยับได้
ได้
ขยับได้นะครับ รูดได้ไปหมดได้ตลอดนะครับ อ่ะโอเค